หนึ่งฟุตมีกี่มิล มีกี่เซนติเมตร มีกี่หลา และมีกี่เมตร ไปฟังคำตอบกันเลยฮะ ตลับเมตรที่เราใช้กันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยมันมีการอ่านเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ที่นิยมอ่านกันก็จะมีแค่สี่แบบนะครับ แบบแรกนะฮะก็จะมีการอ่านแบบเป็นมิลนะครับ ก็คือตัวเลขด้านล่าง ขีดเล็กๆพวกนี้นะครับ เขาเรียกว่าเป็นมิล การอ่านแบบที่สองนะครับ ก็คืออ่านแบบเป็นเซน ก็จะเป็นตัวเลขพวกนี้นะครับ การอ่านแบบที่สามก็คืออ่านแบบเป็นนิ้ว ก็คือหนึ่งนิ้วสองนิ้วสามนิ้วพวกนี้นะครับ การอ่านแบบเป็นฟุตนะครับ ก็คือตัวนี้ เรานิยมอ่านกันในงานช่างเนี่ย ก็จะมีแค่สี่ตัวนี้นะครับ แต่ที่ใช้งานมากที่สุด ก็จะเป็นมิลกับเซนติเมตร ขีดตรงนี้นะครับ จะเท่ากับหนึ่งมิลนะครับ เห็นไหมขีดเล็กๆตรงนี้นะครับหนึ่งขีดก็จะเท่ากับหนึ่งมิล ในหนึ่งเซนติเมตรจะเท่ากับสิบมิลนะครับ การอ่านแบบที่สองนะครับ ก็คืออ่านแบบเซนติเมตร เซนติเมตรก็คือตัวนี้ เลขหนึ่งเลขสองเลขสามนะครับ ก็คืออ่านตามตัวเลขเลยหนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซน การอ่านตัวที่สามก็คืออ่านเป็นนิ้วนะครับ อ่านเป็นนิ้วตัวนี้หนึ่งนิ้วเท่ากับ สองจุดห้าสี่ เซนติเมตรนะครับ การอ่านแบบตัวสุดท้ายคืออ่านแบบเป็นฟุตนะครับ ในหนึ่งฟุตเนี่ยจะเท่ากับ สามสิบจุดสี่แปด นะครับ ในหนึ่งฟุตตรงนี้ ในหนึ่งฟุตตรงนี้นะครับ จะมีความยาวอยู่ที่ สามสิบจุดสี่แปด เซนติเมตร และหนึ่งฟุตของเรานะครับ คือหนึ่งฟุตตรงนี้นะครับ จะเท่ากับ ศูนย์จุดสามสาม หลานะครับ และในหนึ่งฟุตของเราเนี่ยจะเท่ากับ สามสิบจุดสี่แปด เซนติเมตร อันนี้เมื่อกี้เราก็ได้พูดไปแล้วนะครับ ในหนึ่งฟุตของเรานะครับ มี สามร้อยสี่จุดแปดศูนย์ มิลนะครับ และในหนึ่งฟุตของเราเนี่ยจะเท่ากับ ศูนย์จุดสามศูนย์ เมตร อันนี้คือวิธีการอ่านเบื้องต้นนะครับ